นี่คือลูกตะกร้อของจอยครับ
ขอบคุณค่ะ
ทางคณะกรรมการครับภารกิจของจอยตะกร้อลอดห่วงแน่นอนครับ
ครับ ครับ
ทีมงานครับอุปกรณ์มาเลยครับ โจทย์ของเราคือว่ามีเวลาให้สามสิบวินาทีจอยต้องเดาะให้เข้าห่วงลูก
ค่ะ
จอยมันยากใช่ไหมลูก
ยากค่ะ <laughs> ได้ค่ะค่ะ
แล้วเราจะทำได้ไหมลูก สู้ไม่สู้
สู้ค่ะ
สู้เพื่อ
แม่ค่ะ
เยี่ยม
จับเวลาครับ
เฮ้ย
หุ้ยสี่วิ
เออ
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 ทางคณะกรรมการครับเราตั้งโจทย์สามสิบวิปรากฏน้องจอยทำได้สี่วินาทีครับ
ได้อยู่
จอยจอยจอย
ค่ะ
เอาอย่างนี้ไม่ขำๆนี่หนูใช้เวลาสี่วิใช่ไหมลูก
ค่ะ
ขอท้าโจทย์หน้า ต่ำกว่าสี่วิ
บ้า คุณจะบ้าเหรอพี่
คือถ้าผมมีหนังกระติกตอนนี้ผมจะยิงคุณซุปนะ
พี่พี่
คนอะไรบ้าอะไรจะได้ต่ำกว่าสี่
พี่หอย พี่หอยเล็งแว่นตาซ้ายนะเดี๋ยวหนูเล็งแว่นตาขวา
เออ นี่คุณจะใจร้ายไปนะ
อันนี้อย่างนี้อันนี้ถือว่าผ่านละ ต่อไปคือขำขำ
ทำขำๆงี้
ขำขำ
อ่าไม่กดดันนะลูกนะได้ก็ได้
ไม่กดดันนะลูกนะ
ค่ะ
อาทีมงานครับตั้งเวลาสามสิบวินาทีครับ
เออ
จอยพร้อมนะลูก
ค่ะ
จับเวลาครับ
คุณหอยคะ
เป็นไงล่ะ
เอาไงล่ะ
เป็นไงล่ะสามวิอ่ะโอ้โห สุดยอดครับน้องจอยครับมา
โอ้สุดยอดลูก